สวัสดีวันจันทร์ครับพี่ๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับวันหยุดที่ผ่านมา โอเคครับวันนี้เรามาดูทิศทางคู่เงินและทองคำนะครับ ก็สำหรับออเดอร์ทองคำนะครับ ที่เราถือกันมานะครับก็ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยอย่างที่ผมได้ไลฟ์ไปเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ราคาขึ้นมา test supply week นะครับ อ่าเซตนี้ อ่าราคากำลัง test อยู่นะครับและยังผ่าน แปดสิบ ไม่ได้นะครับ อ่า ตรงชุดนี้นะครับใน time frame เอ็ม สามสิบ เนี่ยราคานะครับ ขึ้นมาจนถึงตรงนี้อ่าและ อาร์ เอส ไอ ไม่ขึ้นตามนะครับนั่นหมายความว่าราคานะครับเริ่มหมดกำลังซื้อแล้วตรงเซตนี้ ราคาเริ่มบ่งบอกเริ่มไม่มีแรงจะขึ้นแล้วนะครับซึ่ง ในชุดนี้นะครับ ตอนแรกนะครับผมเติมไม้ชุดนี้ไปแค่หนึ่งไม้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับตอนนี้ โอ อ ของผมนะครับดอดาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม้ตรงเซตตรงนี้นะครับ ผมนะครับใช้ความเสี่ยง โอ อ ตรงนี้เอ่อ ศูนย์จุด ศูนย์เก้า นะครับ ถ้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตรงนี้ขึ้นไปโดน เอส แอล ของผมระยะ ห้าร้อย จุดนะครับ สักครู่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ระยะ เอส แอล คูณ ห้าร้อย จุด อ่ะไม้นี้ของผมนะครับถ้าโดน เอส แอล เนี่ย ผมจะลบ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ อ่ะไม้ที่ผมยอมเสี่ยงตรงชุดนี้นะครับ เอส แอล อยู่ที่ชุดนี้ แปดสิบสี่จุดห้า นะครับ ถ้าราคานะครับขึ้นไปโดน เอส แอล ตรงนี้ผมยอมวัดในความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าราคามันกลับตัวตรงชุดนี้นะครับผมจะมีไม้ข้างบนนะครับ ที่ราคามีโอกาส cover ลงมาถึง ห้าสิบ นะครับผมมองว่าตรงนี้มันคุ้มเสี่ยงนะครับสำหรับผม ผมเลยบอกทุกคนว่าเอ้ยราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด จนถึง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ย ผมเติมไม้แล้วมี เอส แอล นะครับส่วนไม้ข้างล่างเนี่ยครับผมก็ออกไม้เล็กแล้วก็ยังถือรอไว้นะครับ อ่า ถ้าเราวัดจากเป้าจุดการย่อของราคานะครับ ถ้าราคาจะปรับตัวเป็น up trend นะครับถ้าจะราคาจะเป็นขาขึ้นนะครับราคามีโอกาสลงมารับแรงซื้อชุดนี้ครับ ในช่องจุดย่อราคาตรงนี้ อ่า มีโอกาสลงมารับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับกรอบราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ มีโอกาสลงมา หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะครับชุดนี้ ราคามีโอกาสย่อลงมาจนถึงตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วถ้าราคาย่อลงมาชุดนี้นะครับ สิ่งที่ผม มองถัดไปนะครับถ้าราคานะครับ ลงมาจนถึงชุดนี้ผมให้การบ้านทุกคนไปเมื่อวานนะครับช่วงค่ำว่าถ้าราคาจากไม้ข้างบนเราทั้งหมดตรงเซตนี้นะครับ ลงมาจนถึง ห้าสิบ เนี่ย Overall ของเรานะครับ จะเป็นเท่าไหร่ จะเป็นบวกหรือเป็นลบอ่าแล้วผมบอกว่าถ้าราคาหลุดมาตรงนี้นะครับ ผมพิจารณานะครับ ถ้าราคาหลุดมาพิจารณานะครับ ให้เคลียร์ position นะครับ เพราะว่าจุดราคาที่เราได้ไม้ sell ที่ผมพาทุกคนเติมนะครับ จะเห็นได้ว่าราคานะครับที่เราเข้าไปตรงนี้บอกตรงว่าตรงนี้นะครับ จุดเข้า sell ของเราไม่ดีนะครับ อ่าแล้วผมใช้วิธีการแก้ไม้โดยการนะครับ เหลือกระสุนนะครับ ให้ราคามาข้างบนเนี่ยแล้วนะครับ เติมหลอดตรงชุดนี้นะครับ และวาง เอส แอล จุดใกล้ที่สุดและที่เราจะคุ้มเสี่ยงมากที่สุดนะครับ อ่าของผมนะครับ ถ้าราคาจากตรงนี้นะครับ หลุดลงมาจนถึง ห้าสิบ เนี่ย overall ผมจะบวกประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วผมจะพิจารณาในการเคลียร์ออเดอร์ชุดนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาลงมาจนถึงตรงเซตนี้จริงๆนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ผมจะรอเช็คแรงซื้อแรงขายชุดนี้นะครับ และจะทำการ buy ขึ้นไปอ่า in case ว่าชุดนี้นะครับ เราได้กำไรและเราเคลียร์หน้า sell ตรงเซตนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าเราเคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ราคานะครับจะสร้าง drop base drop ตรงนี้ แล้วเราจะแบ่งไม้ sell ลงมาเนี่ยครับเราจะเติม sell ลงมา ไปการเติม sell ของเราครั้งนี้ครับ ผมจะเอา เอส แอล วางไว้ที่เหนือ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะครับ ก็คือ buy ตรงนี้ขึ้นไป ผมจะ buy ตรงนี้ขึ้นไป ปึ๊บนะครับ แล้วก็จะเด้งเก็บ sell ลงมา อันนี้ในกรณีที่ราคามีโอกาสเป็นไปได้ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือราคาลงมารับแรงซื้อตรงนี้และเด้งไปใช้ จุดย่อ supply Fibo ของชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็เราจะรอมารอเข้า sell ตรงนี้ครับ ราคากรอบราคาอยู่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ จนถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะกรอบชุดนี้นะครับ แล้วเราจะวาง เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะครับ นะ โอเค อันนี้ รูปแบบแผนที่หนึ่งนะครับ ถ้าราคาลงมาอย่างนี้นะครับ อ่ะและถ้านะครับราคานะครับ ไม่สามารถมีแรงซื้อตรงชุดนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำได้นะครับหนึ่งนะครับ ถ้าราคาจะปรับตัวเป็น downtrend ต่อนะครับ และแผน sell ที่เราวางไว้แล้วถ้ามันถูกต้องนะครับ ตามที่เราวางไว้ทั้งหมดเนี่ย ราคาทะลุลงมานี่ครับ ถ้าราคาทะลุลงมาเนี่ย มีโอกาสหลุดมาถึงนี่ครับ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ราคามีโอกาสหลุดมาถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะครับ อ่า ราคามีโอกาสหลุดมาถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ถ้าสมมติว่า overall เราถือลงมาจนถึงตรงนี้ผมมั่นใจเลยว่าไม้ทั้งหมดเราจะบวกนะครับ แต่ นะครับ แผนที่ผมให้ทุกคนไปเนี่ย ให้เราเก็บเคลียร์ไม้นะครับ ตอนราคาลงมาตรงชุดนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตอนราคาลงมาชุดตรงนี้ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ราคา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ตรงชุดนี้ครับ ประมาณนี้ครับ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ ครับ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่หก ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าราคาลงมาในกรอบนี้นะครับ ผมมองว่า เอ้ย เคลียร์ position ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหาจังหวะเล่นใหม่นะครับ อ่า และมีอีกในกรณีหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าราคาหลุดมาตรงถึงโซนตรงนี้นะครับ ถ้าราคาลงมาถึง demand ตรงนี้ แล้วว่าอของเราบวกนะครับ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ถ้า overall เราบวกแล้วเนี่ย แล้วเราต้องการจะถือ position run หน้า sell ตรงชุดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะถือ run นะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้ ไม่ว่าเราจะเท่าทุนหรือบวกเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราปิดบวกบางส่วนนะครับ และเหลือไม้ข้างบนไว้ หนึ่งถึงสอง ไม้นะครับ และเอา เอส แอล กันทุน อ่า ให้ เอส แอล กันทุนเนี่ย เรามีโอกาส run ทำกำไรลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ อ่า ก็แผนสำหรับตอนนี้ในมุมมองผม ผมมองว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมรับความเสี่ยงได้นะครับ เพราะพอร์ตผมเนี่ยดอดาวอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมยังเหลือกระสุนในการแก้ไม้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับ ที่ ใช้คำว่าพอร์ตดอดาวเนี่ย มากนะครับ ใช้คำว่ามากเลยดีกว่า อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือไม่ได้กระจายไม้ เอ็ม เอ็ม และถือตามระบบ ไม่ ไม่ไหวนะครับ ถ้าคุณเบิ้ลไม้ระหว่างทางนะครับ ผมเชื่อว่า โอ อ ตรงเนี้ย มีโอกาสนะครับ ที่จะติดลบ อ่า สิ่งหนึ่งครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ครับ สิ่งที่เราจะรักษาไว้ได้ครับ หนึ่งคือเราต้องมีสติครับ สติไม่เท่าไหร่ และถ้าสมมติว่าเราผิดแผนไปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้เลยคือเงินทุนครับ วันนี้เราผิดแผนไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเรา overtrade บางส่วนไปแล้วเราผิดแผนเนี่ย สิ่งที่เราต้องกลับมามอง ไม่ใช่ว่าเราจะรีบเอากำไรคืนได้เท่าไหร่ หรือไม้นี้ฉันต้องชนะมันต้องทุบลงมาให้ฉัน ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่เราต้องกลับมามองถ้าเมื่อเราผิดแผนมาแล้วหนึ่งคือราคาลงมาตรงไหนฉันมีโอกาสขาดทุนน้อยที่สุด หรือมีโอกาสรักษาต้นทุนไว้ให้แก้ตัวในรอบหน้าได้มากที่สุดมากกว่านะครับ อ่า ผมอยากให้มองนะครับ ถ้าราคาลงมาเรามีจุดยอมของเรานะครับ ไม่ว่าถ้าสมมติว่าคุณ overtrade ตรงจุดไหนไปนะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้นะครับ ในกรอบ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ผมมองว่า เอ้ย ถ้า overall บวกหรือติดลบบางส่วน ถ้าราคาลงมาในกรอบ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด จนถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าคุณ overtrade นะครับ ใช้คำว่า overtrade นะครับ และพอร์ตติดลบมากจนเกินไปลงมาตรงนี้ครับ ผมพิจารณานะครับ ให้เคลียร์ position นะครับ และ ตั้งสติเอาใหม่นะครับ ตั้งสติเอาใหม่ พยายามรักษาเงินทุนไว้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับ เอ็ม เอ็ม นะครับ และดอดาวอยู่ประมาณผมนะครับ สิบห้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะครับ และอัดไม้เติมตรงนี้แล้ว เอส แอล ตามผมนะครับ เราสามารถถือ run position มาได้นะครับ ถ้าราคาลงมาจนถึงตรงนี้ครับ อ่า แล้วเรานะครับ overall เราบวกนะครับ เราสามารถ เคลียร์ position ได้นะครับ และเหลือไม้ข้างบนบางส่วนไว้รันระยะในการเก็บกำไรนะครับ ถ้าสมมติว่ามันทุบลงไปต่อเนี่ย เราจะมี position ในการรันกำไรนะครับ โอเค สำหรับทองคำประมาณนี้นะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับ ให้เรานึกถึงเสมอนะครับว่า เอ้ย ไอแผนที่เราเข้าไปเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันผิดแผนไปเนี่ย ผมอยากให้ทุกคน เอ่อ ไม่อยากให้ทุกคนเอาชนะตลาดนะครับ ให้มองว่า เอ้ย ตอนเนี้ยโอกาสตรงไหนที่เรามีโอกาสคุ้มทุนและรักษาให้ทุนอยู่กับเราในการเทรดทำกำไรไปต่อนะครับ นะ ให้วางแผนเผื่อไว้นะครับ ก็ของผมอันนี้สามพันเหรียญนะครับสามร้อยก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับ อ่ะทองคำแผนทองคำจะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปส่วนคู่เงินนะครับ คู่เงินผมยังวางนะครับ sell limit นะครับ ในโซนนี้ไว้อยู่ อ่า support สาม อ่า ถ้าราคาเข้ามาในกรอบ resistance สาม เนี่ย ผมจะพิจารณา sell นะครับ แต่ราคายังไม่ขึ้นมาใช้ supply zone ของผมนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เส้น resistance สาม นะครับ หนึ่งจุดสองห้าแปดสามสอง นะครับ ชุดนี้นะถ้าราคาขึ้นมาผมจะเล่น step สองร้อย นะครับ เหมือนเดิม ส่วน จี ยู โอเค จี ยู จากที่เราเก็บกำไรไปแล้วนะครับ ราคานะครับ ได้แทงขึ้น ชนะ supply ชุดนี้ไปนะครับ อ่า โอเค จุดตรงนี้นะครับ เราเก็บกำไรชุดนี้ไปแล้ว อ๋อ แล้วราคาลงมาใช้ demand ตรงชุดนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง แล้วราคาลงมาใช้ demand ชุดนี้นะครับ แล้วปรับตัวเด้งขึ้นไป โอเค ไม่เป็นไร ไม้นี้เราเก็บกำไรกำไรไปแล้วนะครับ อ่า โอเค คู่นี้นะครับ จี ยู ผมมองว่าถ้าราคาชนะ supply ชุดนี้แล้วยืนไปต่อได้จุดเข้าเราไม่สวยแล้ว ผมจะรอเข้า ยู แคด นะครับ ยู แคด มีโอกาสขึ้นมานะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ยู แคด ยู แคด เนี่ยผมจะรอเข้า sell ที่ตรงนี้นะครับ step สองร้อย นะครับ ส่วน เอ ยู โอเค เอ ยู ราคานะครับ มีโอกาสจะย่อลงมานะครับ อ่ะผมก็ยังรอ เอ ยู นะครับ ลงมาใช้ที่กรอบราคา ศูนย์จุดเจ็ดหกห้าหกห้า นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาเนี่ย ผมก็จะพิจารณาในการ buy นะครับ แล้วก็จ่าย step สองร้อย ตามระบบนะครับ ส่วน ยู เจ อ่า ยู เจ ผมก็ยังรออยู่นะครับ ราคาเห็นไหมครับทุกคน ถ้าเรารีบเข้าตรงเซตตรงนี้ไปครับ เรามีโอกาสโดนลากนะครับ ผมจะรอเข้าตรงชุดนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้าหกหก นะครับ โอเค อ่า โอเคครับ ต่อไปนะครับ อ่า คู่เงินที่ผมอัปเดตไปเมื่อสักครู่นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ คู่นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู เอ็น ยู ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังมองหน้า sell ดอลลาร์อยู่นะครับ โอเค อ่า อย่าลืมนะครับ ไม้ชุดนี้ทองคำนะครับ อย่าลืมว่าความเสี่ยงที่มาโดน เอส แอล ตรงนี้ครับ คุณยอมรับได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าโดนตรงชุดนี้ไปแล้วราคาปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ผมจะรอนะครับ เติมไม้ sell และอัดความเสี่ยง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มนะครับ และให้ถือ run หน้า sell ราคาลงมา cover ผมนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เอ็น ยู เอ็น ยู นะครับ อ๋อ ราคาย่อขึ้นไปต่อนะครับ โอเค เอ็น ยู นะครับ ราคามีโอกาสลงมาใช้ supply เอ้ย drop base rally base rally ตรงนี้นะครับ โอเค คู่ที่รอเข้าสวยที่สุดนะครับ ก็มีแค่ ยู แคด นะครับ ยู แคด นะครับ นะมี ยู แคด นี่ครับ และ เอ ยู นะครับ ถ้าราคาย่อลงมา และ ยู เจ ด้วยครับ แต่ ยู เจ เนี่ยกว่าจะย่อลงมาต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณเอ่อสักครู่หนึ่งนะครับพอดีคอมค้าง โอเค จาก ยู เจ เนี่ย What's going on โอเค จาก ยู เจ เนี่ยราคานะครับกว่าจะย่อลงมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ต้องรอหน่อย ส่วน ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ และ เอ ยู เนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าคนพอร์ตนะครับ สองพัน เหรียญถึง สามพัน เหรียญนะครับ และดอดาวสำหรับทองคำอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถพิจารณานะครับ ถ้าผมให้สัญญาณในการเข้าไประหว่าง สอง คู่นี้ครับ ยู แคด กับ จี บี พี ยู เอส ดี เนี่ย ให้เราเลือกเข้าคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ อ่า และลด lot size นะครับ เพราะว่าจะได้เหลือนะครับ กระสุนในการเติมเล่นทองคำนะครับ โอเค อ่ะสำหรับไลฟ์วิเคราะห์วันจันทร์วันนี้ผมจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มครับ สวัสดีครับ